สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคลังย้ำปิดลงทะเบียนเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วสั่งกอช.ถอดข่าวขึ้นทะเบียนนักศึกษาพาร์ทไทม์เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทว่าในกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้องซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มที่ถือว่าลงทะเบียนไม่ผ่านเพราะมีปัญหาด้านบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนั้นกระทรวงการคลังจะตรวจสอบข้อมูลในเบื้องต้นก่อนว่าควรได้รับเงินเยียวยาหรือไม่หลังจากนั้นจะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อมูลเพื่อหามาตรการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ต่อไปนายอุตตมะกล่าวต่อว่าส่วนกรณีกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ออกข่าวว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ในมาตรการเยียวยากลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนักเรียนนักศึกษาพาร์ทไทม์นั้นยืนยันว่าไม่มีการลงทะเบียนใหม่หลังจากปิดลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาและการจ่ายเงินจะยึดเกณฑ์จากการประกอบอาชีพเป็นหลักหากนักศึกษาทำงานด้วยเพื่อเก็บเงินไปเรียนกรณีแบบนี้ได้รับเงินเยียวยาแน่นอนแต่นักศึกษาจะต้องลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่ได้รับเงินก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมส่วนนักศึกษาพาร์ทไทม์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคงไม่ได้รับเงินถือว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่วางไว้รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังแจ้งว่ากอช.ออกข่าวประชาสัมพันธ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะเปิดลงทะเบียนใหม่ในมาตรการเยียวยากลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนักเรียนและนักศึกษาพาร์ทไทม์เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดและเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องซึ่งผู้บริหารกระทรวงการคลังสั่งให้ถอดข่าวดังกล่าวออกจากเว็บเพจสถานีข่าวของกระทรวงการคลังรวมถึงในเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังในทุกช่องทางแล้วโดยในเรื่องของการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนั้นอยากให้ยึดข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและจากทางสำนักงานรัฐมนตรีจะเป็นข้อมูลเป็นทางการขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ